Good afternoon, students. อ่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูสุริรัตน์อีกแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนการใช้ there is, there are, some และ any นะคะอ่ะเรามาดูนะคะวิธีการใช้ there is, there are, some และ any อ่ะ there is และ there are แปลว่ามีนะคะอ่ะ there is จะใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ หรือคำนามนับไม่ได้ อย่างเช่นนะคะ There is some rice. There is some tea. There is a burger. อ่ะส่วน there are นะคะ เราจะใช้กับคำนามพหูพจน์ อย่างเช่น There are some eggs. There are some books. There are some burgers. อ่ะนักเรียนสังเกตดูนะคะว่า there is, there are เราจะใช้ต่างกันอ่ะอย่างเช่น อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นที่ครูยกตัวอย่างไปนั่นเอง หลักการใช้ there is และ there are อ่ะสังเกตดู there is จะใช้กับอะไรคะ กับเอกพจน์ หรือคำนามที่นับไม่ได้อ่ะเอกพจน์ก็คือหนึ่งอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งตัวหนึ่งอัน ส่วน there are จะใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์ก็คือมีสองสิ่งสองอย่างสองอันสองคนขึ้นไปนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปอ่ะอันนี้จะเป็นการตอบคำถาม ปกติจะให้นักเรียนเล่นเกมตอบคำถามนะคะ แต่อันนี้มันเป็นคลิปวิดีโอ คุณครูก็อาจจะอธิบายเลยเนาะ เพราะว่าไม่มีการโต้ตอบกันอ่ะมาดูนะคะว่าอ่ะครูยกตัวอย่างมาให้การใช้ there is และ there are นั่นเองอ่ะอันนี้มันจะเป็น some pencil pencil ดินสอสองแท่งอ่ะสองครูบอกแล้วว่าสองก็คือพหูพจน์ ดังนั้นสองณที่นี้ก็ใช้เป็น there are นะคะอ่ะต่อไปอ่ะ a book a book มีอยู่แค่เล่มเดียว ดังนั้นตรงนี้คุณครูจึงเติม there is ลงไปอ่ะมาดู some apples อ่ะแอปเปิลสองผลตรงนี้นะคะแอปเปิลเป็นพหูพจน์สองอันสองอันสองผลก็คือ there are นั่นเองอ่าต่อไป an apple อ่าอันนี้จะเป็นแอปเปิลแค่ลูกเดียว ดังนั้นตรงนี้เราจะใช้ there is นะคะอ่าเรามาดูกันต่อ some และ any นะคะ some จะใช้กับประโยคบอกเล่าใช้ได้ทั้งคำนามที่นับได้และนามที่นับไม่ได้นะคะ some some จะใช้กับบอกเล่า นักเรียนจำไว้ว่า some ใช้กับบอกเล่า ประโยคบอกเล่านะคะอ่ะต่อไป any any จะใช้กับประโยคอะไรคะ ปฏิเสธ และประโยคคำถามอ่านักเรียนคิดตาม some ใช้กับบอกเล่า Any ใช้ปฏิเสธและคำถามอ่ะพอนักเรียนเจอประโยคให้เติม some any ลงไป นักเรียนก็จะตอบได้เลยว่าอ่ะอันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะ ต้องใช้ some อ่ะประโยคนี้ เอ๊ะ ประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธ เพราะว่ามี don't มา อ่ะนักเรียนก็คิดจำให้ได้เลยว่า อ๋อ ประโยคนี้ฉันต้องใช้ any แน่นอน อ่ะพอมาคำถาม คำถามอะไรนะ ใช้ some หรือ any อ่ะนักเรียนก็จำไว้เลยว่า any ใช้กับคำถาม อ่ะ any ปฏิเสธคำถาม some บอกเล่า อ่ะจำไว้นะคะอ่ะเรามาดูวิธีการใช้ some หรือ any นะคะอ่ะอันนี้ก็จะมีให้เติม แต่อันนี้ครูครูยกตัวอย่างมาแล้วนะคะ เพราะว่าอ่ามันเป็นคลิปวิดีโอเราไม่สามารถโต้ตอบกันได้เนาะ คุณครูก็เลยยกตัวอย่างให้นักเรียนเข้าใจง่าย ๆ อย่างเช่นนะคะ There isn't any chicken อ่า There are some tomatoes อ่านักเรียนจะสังเกตได้ว่า อันนี้นะคะ ประโยคแรกที่คุณครูบอกไปทำไมถึงใช้ any อ่ะก็เพราะว่าประโยคนี้เป็นประโยคอะไรคะ isn't อ่ะ isn't มันก็แน่นอนอยู่แล้ว is บวก not เป็นประโยคปฏิเสธ ดังนั้นประโยคนี้ใช้ any นะคะ ต่อไป ต่อไปประโยคที่สองที่ครูยกตัวอย่างไปนะคะ There are some tomatoes อ่ะ อันนี้ทำไมถึงใช้ some เพราะว่าประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่านั่นเองอ่ะ ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นอะไรคะประโยคอ่ะขึ้นต้นด้วย is และดูท้ายประโยคจะมีเครื่องหมายอะไรคะ question mark ใช่ไหมคะอ่าประโยคคำถามแน่ ๆ เลย เพราะว่ามีเครื่องหมาย question mark อ่า Is there any food in the fridge? อ่า อะไรคะ เขาถามว่าอะไร อ่า ประโยคนี้ มีอาหารอยู่ในตู้เย็นใช่ไหมอ่าทำไมถึงใช้ any ก็คุณครูบอกไปแล้วว่า ถ้าเป็นประโยคคำถามให้ใช้ any ใช่ไหมคะ ส่วน some some จำให้ขึ้นใจเลยว่า some ใช้กับประโยคบอกเล่า any ใช้กับปฏิเสธคำถาม โอเคไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการใช้ some และ any นะคะ คุณครูก็อธิบายไปแล้วนะคะว่าอ่า there is ใช้ยังไง there are ใช้ยังไง some ใช้ยังไง และ any ใช้ยังไง อ่า วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย